พาผู้ชมไปที่จังหวัดลำพูนนะคะ ไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในช่วงของหน้าแล้งที่จะมาถึงนี้ ทางจังหวัดเองตอนนี้มีการผันน้ำจากลำน้ำแม่ทาค่ะนำมากักเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะใช้แก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งที่จะมาถึงค่ะ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะ ตรวจการติดตั้งเครื่องสูบน้ำส่งระยะไกล ตามโครงการเพิ่มปริมาณน้ำเพื่อกักเก็บน้ำเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ภัยแล้ง โดยทำการผันน้ำจากแม่น้ำทาไปกักเก็บในอ่างเก็บน้ำต้นยางนะคะ ที่ตำบลทาทุ่งหลวงอำเภอแม่ทา ขณะนี้เตรียมดำเนินการสูบส่งน้ำกักเก็บได้จำนวน1แห่ง ได้แก่พื้นที่หมู่บ้านทุ่งทองกวาวหมู่ที่ 6 อำเภอแม่ทา จุดที่จะดำเนินการสูบส่งนะคะ ปัจจุบันมีน้ำกักเก็บประมาณ 146,000 ลูกบาศก์เมตร และพื้นที่แหล่งน้ำปลายทางก็คือที่อ่างเก็บน้ำห้วยต้นยาง ขนาดความจุอ่าง 150,000 ลูกบาศก์เมตรค่ะ
การผันน้ำในครั้งนี้นะคะ ทางด้านของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 10 ลำปางค่ะ เจ้าหน้าที่จะมีการใช้วิธีนะคะ โดยการวางท่อสูบส่งน้ำจากลำน้ำแม่ทาซึ่งเป็นแหล่งน้ำต้นทางค่ะ ไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยต้นยางนะคะ ระยะทางรวมประมาณ 3.8 กิโลเมตรค่ะ จะใช้เวลาในการสูบส่งน้ำเนี่ยทั้งหมด 25 วันนะคะ ปริมาณน้ำที่จะได้ทั้งหมดอยู่ที่ 100,000 ลูกบาศก์เมตรค่ะ ก็จะมีพี่น้องเกษตรกรนะคะ พี่น้องประชาชนที่จะได้รับประโยชน์จากการสูบส่งน้ำในครั้งนี้กว่า 500 ครัวเรือน เกษตรกร 150 ราย แล้วก็มีพื้นที่การเกษตร 1,500 ไร่ค่ะ